วันนี้ขอนำเรื่อง รอดตายหวุดหวิด เพราะหลวงพ่อทบ มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลและภาพจาก Facebook นิว ซี เอช เจ็ด ดอท คอม และผู้ใช้ Facebook เพชรบูรณ์พลัดถิ่น คืนถิ่นเพชรบูรณ์บ้านเห่า ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ ผู้ใช้ Facebook เพชรบูรณ์พลัดถิ่น คืนถิ่นเพชรบูรณ์บ้านเห่า ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เมื่อวานนี้ บารมีหลวงพ่อทบพระบ้านเรา หลับในชนต้นสักข้างทาง ดูจากสภาพรถแล้ว บาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น พิกัดหน้าโรงไฟฟ้าท่าข้าม อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ สาธุ เพราะบารมีหลวงพ่อทบคุ้มครอง เพชรบูรณ์พลัดถิ่น พร้อมทั้งมีการนำภาพรถยนต์กระบะคันหนึ่ง ที่ประสบอุบัติเหตุชนต้นไม้ข้างทาง จนรถมีสภาพพังเสียหายทั้งคัน แต่คนขับกลับมีแค่รอยถลอกตามร่างกาย และได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งดูจากสภาพรถ ถ้าใครเห็นบอกได้คำเดียวว่าไม่น่ารอด พร้อมทั้งมีการโชว์รูปหล่อหลวงพ่อทบ พิมพ์จิกโก ที่ผู้ประสบอุบัติเหตุคล้องคออยู่ในขณะเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา เหตุเกิดบนทางหลวงเส้น หนึ่งหนึ่งสาม สายตะพานหินหล่มสัก บริเวณหมู่สี่ ตำบลท่าข้าม อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนรถคันประสบเหตุ เป็นรถยนต์กระบะ มีสภาพพังเสียหายทั้งคัน มีนายโชติ มีชำนาญ อายุ เจ็ดสิบ ปีเป็นคนขับ ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปเพื่อไปพบกับผู้ประสบอุบัติเหตุ พบเพียงแค่นางสาวประทุม ทรงสิริ อายุ สี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นญาติ ได้ให้ข้อมูลว่า นายโชติ ผู้ประสบอุบัติเหตุเป็นอา ตอนนี้ยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนแดน โดยทางแพทย์อนุญาตให้เดินทางกลับบ้านได้แล้ว ในช่วงบ่ายของวันนี้ ส่วนสภาพรถยนต์ที่ตนเองไปดู ยอมรับว่าไม่น่ารอด เชื่อปาฏิหาริย์หลวงพ่อทบที่อาคล้องคอเอาไว้จริงๆ สำหรับหลวงพ่อทบ หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันก็คือ พระครูวิชิตพัชราจารย์ หรือหลวงพ่อทบธรรมปัญโย พระเกจิชื่อดัง และเป็นพระนักพัฒนาที่มีคุณูปการต่อกิจการคณะสงฆ์ในจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นอย่างมาก จนได้รับสมญา เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำป่าสัก ส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อทบ ซึ่งมีทั้งพระรูปหล่อ พระรูปเหรียญ ตะกรุด แหวน ผ้ายัน มีดหมอ ชานหมาก ล้วนเป็นที่เสาะแสวงหาของบรรดาเซียนพระ และชาวบ้านทั้งในจังหวัดเพชรบูรณ์และต่างจังหวัด เพราะมีประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดมาให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง จากการสอบถามนายโชติผู้ประสบอุบัติเหตุเล่าว่า วันเกิดเหตุ ตนเองไปตัดหญ้าที่ทับคล้อจังหวัดพิจิตร พอเครื่องตัดหญ้าเสีย ตนเลยกลับบ้าน พอขับมาถึงที่เกิดเหตุ ตนเองเกิดวูบ ตอนขับจำได้ว่ามาไม่ไหว ตอนเกิดเหตุในหูตนเอง ได้ยินเสียงพูดว่าโดด โดด ส่วนที่รอดตายเพราะเชื่อปาฏิหาริย์หลวงพ่อทบ ตนเองได้มาจากวัดบางคลาน รอดปาฏิหาริย์มาสองครั้งแล้ว ส่วนที่คล้องคอตนเองไม่รู้ว่ารุ่นอะไร รู้แต่เป็นรุ่นบุกเบิก ตนได้มานานแล้ว คนให้เป็นมัคคทายก ตั้งแต่ได้มาก็แขวนคอติดตัวไว้ตลอด มีบางคนก็จ้องจะเอา ที่รอดมาได้ ตนเชื่อสนิทใจว่า เกิดจากบารมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อทบ เพราะดูจากสภาพรถยังไงตนเองก็ไม่น่ารอด พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์